สิบสอง ปีมาแล้วที่เมื่อถึงเดือนมีนาคมของทุกปี องค์การบริหารส่วนตำบลปากพูนจะจัดให้มีการทำประชาคมหมู่บ้านทั้ง สิบสอง หมู่ เพื่อร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาตำบลปากพูน วันนี้ชาวบ้านจากหมู่สี่ตำบลปากพูนได้รับการนัดหมายจากอบต.ให้มาทำประชาคมหมู่บ้านที่ที่ทำการอบต.ปากพูน
วันนี้นี่มาทำอะไรกันครับ
มาประชาคมหมู่บ้าน
ประชาคมหมู่บ้าน มาอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยบ่อยถ้ามี ทางอบตเขามีเรื่องจำเป็นก็เขาก็นัดชาวบ้านมา
อ่า
เกี่ยวกับความต้องการของประชาชน
ครับ
ต้องการอะไรมากที่สุด
อ่า ครับ
เป็นถนนก็ดีนะ เป็น ความเดือดร้อนของในหมู่บ้านก็ดี ก็ต้องมาเสนอกันที่ชุมนุมชนออกออกความคิดเห็นกัน
ตั้งกามาทำไมนั้น
อ่า ทำ
ประชาคมหมู่บ้านเนี่ย
ประชาคมเอ่อ
ค่ะ
แล้วคนอื่นนี่เขาเสนออะไรกันบ้างครับ ที่เขาเสนอกัน
เขาก็จะเนอเขาทางน้นไหนได้เป็นนั่นเนี่ย
อ่า ครับ แล้วยายว่าดีไหมมา มาอย่างนี้นี่
ดี
อืม มันดียังไงครับ
ได้รู้มั่ง
อ่า
ได้รู้มั่งก็ทำไรกันมั่ง
อ่า
<laughs> ตึงไปกลาเด็กโอกาพอได้รู้
อ่า ครับ ครับ
ดีดีลูกดีดีเพราะว่าชาวบ้านเขาได้มีสิทธิ์มีเสียงได้รับรู้ในพื้นที่ว่าเขาเดือดร้อนอะไร ได้ได้มาเสนอเขา
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับทุกคนครับ นี่นี่ผมสวัสดีทุกคนก็ให้ผมคนยี่สิบผมบ่ายใจกัน ครับอ่ะ
นอกเหนือจากชาวบ้านซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละครัวเรือน ก็ยังมีตัวแทนพระสงฆ์ ตัวแทนจากสถานศึกษา ผู้นำชุมชนในหมู่บ้านเข้าร่วมด้วย เพื่อนำเสนอปัญหาและความต้องการในที่ประชุม
แต่เนื่องจากว่าท่านนายก แกเป็นคนที่มีนโยบายต่อสังคมเห็นว่ามาพอสมควรทางในการพัฒนาข้อมูลที่ที่จะเป็นอย่างไรบ้างครับขอเชิญท่านนายกครับ
ทุกสิทธิ์ทุกเสียงไม่ว่าจะยากดีมีจนจะมีฐานะเช่นใด เมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ภายในวงประชาคม ทุกคนต่างมีสิทธิ์ที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น นำเสนอปัญหา หาทางออก บอกความต้องการ เพื่อมีส่วนในการพัฒนาท้องถิ่นของพวกเขาเอง โดยอบต.จะเป็นเพียงหน่วยงานที่มีบทบาทให้การชี้แนะ สนับสนุนสิ่งที่ชาวบ้านคิด เพราะอบต.ปากพูนตระหนักว่า อบต.ไม่ใช่ผู้ปกครอง แต่เป็นเพียงผู้ชี้แนะสนับสนุนสิ่งที่ประชาชนคิดและประชาชนต้องการ
เรามีปัญหาอะไรบ้างปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องน้ำท่วมกั้งปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ปัญหาเหตุรำคาญนะครับในช่วยกันเพื่อที่จะนำเสนอปัญหาและความต้องการของพวกเรานะครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของชุมชนนี้กิจกรรม นะครับกิจกรรมต่างๆที่ทำนี่เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนให้ความคิดเห็นเรื่องทั้งหมด
การที่จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับคนชราและเด็กผู้พิการผู้ด้อยโอกาส
ปลองลงไปมันได้หยุดพังไปแค่แล้วครับปลองมันลุดทีนี้ผมขอให้ ทางอบตนี่ทำให้ว่าทำให้เป็นสะพาน อยากจะให้หมู่บ้านเรานี้หมู่ซี่ มีห้องสมุด แต่ละหมู่บ้านนี้มีความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม
ครับเหมือนเหมือนผมต้องการห้องสมุด
ครับ
เมื่อเรามีความต้องการแล้วเราก็เสนอไปที่ ที่ประธาน
อ่า
เขาจะจัดเลย
ครับครับ
ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมครับ
เมื่อจัดเรียบร้อยแล้วก็ ขอประชามติว่า อะไรก่อนอะไรหลัง
ก่อนที่จะทำประชาคมกันปีนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจร่วมกันก่อนว่าเรามีน่าจะมีนโยบายอย่างไรนะ พูดถึง ภารกิจหน้าที่กิจกรรมต่างๆที่ที่ที่จะต้องทำร่วมกันเนี่ยนะแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันต่างๆแล้วเนี่ยนะนี่ก็ก็ก็สรุปเป็นเป็นประเด็นปัญหา
อืม
เป็นประเด็นปัญหาและความต้องการว่า
ครับ
หลังจากที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยพูดคุยกันแล้วเนี่ยก็มันมานำเสนอปัญหาและความต้องการ
อืม
นะ เมื่อนำเสนอปัญหาและความต้องการแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
อืม
ก็ต้องมีทางเลือกอีก
ครับครับ
นะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียงลำดับความสำคัญของปัญหายกตัวอย่างเช่นถ้าเขานำเสนอปัญหาขึ้นมาสักยี่สิบเนี่ย
อืม
นะเรามีงบประมาณค่อนข้างจำกัดเนี่ยนะครับก็อาจจะตอบสนองได้ไม่กี่ปัญหาเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ในภาคประชาคมเนี่ยเรียงลำดับความสำคัญโดยการใช้
ครับ
ใช้มติของประชาคมว่า
อืม
ใครเห็นชอบกับโครงการไหนมากที่สุดมีคะแนนมากที่สุดเนี่ยโครงการนั้นที่อยู่อันดับที่หนึ่งก็จะได้ตอบสนองก่อนเพื่อน เรื่องต่อระบายน้ำนี่ไม่ต้องนะครับ ซ่อมแซมต่อหนังแมวนี่ไม่ต้อง โครงการเหนียวนี่ไม่ต้อง ขยายต่อมีนนี่ไม่ต้องใช้มติ คือ หมู่บ้านหนึ่งนี่อาจจะมีหลายชุมชนบางหมู่บ้านอาจจะมีสักสามชุมชนหนึ่ง
อืม
นะชุมชนกชุมชนขอชุมชนคอทีนี้ถ้าคนในชุมชนคอซึ่งเป็นคนส่วนมากในหมู่บ้านเนี่ยมานั่งประชาคมแล้ว แล้วนำเสนอโครงการในชุมชนเขาเนี่ยแล้วเขาก็โหวตอาศัยคนชุมชนคอเนี่ยนะเสียงข้างมากเนี่ยเขาก็ได้ไปก่อนใช่ไหมฮะ
อืม
เดิมเนี่ยชุมชนไหนมากกว่าก็จะที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับโครงการงบประมาณโครงการนั้นไปก่อน
อืม
นะโดยอาศัยเสียงข้างมาก
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ใช้เสียงข้างมากในการที่จะเอาลงโครงการเอาโครงการไปลงในพื้นที่ชุมชนเขา
อืม ครับ
แต่อาศัยเสียงข้างมากของเขาเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือชุมชนอีกชุมชนหนึ่ง
อืม
ที่มีให้เห็นเนี่ยหลายๆหมู่บ้าน
ฮะ
บางชุมชนเนี่ยมาแค่สามคน บางชุมชนมากันร้อยนึง
ครับ
นะมาโหวตกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าของคนสามคนเนี่ยนะได้คะแนนเป็นร้อยคะแนน
อ๋อ
นะเพราะว่าเขาอธิบายเห็นว่าเนี่ยเขาลำบากนะชุมชนก็เห็นด้วยกับเขานะสงสารเขานะ
เลยนะครับตอนนะครับโครงสร้างได้นี่มีความสำคัญมากที่สุดเราจะมือขึ้นครับ ทางไว้ก่อนนะครับ ยกทางไว้นะครับ
มันเป็นกระบวนการที่มาจากประชาธิปไตยท้องถิ่นเป็นเรื่องที่เราปลูกฝังมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
จนกระทั่งว่าวันบางทีตัวเขาเองนี่อาจจะยังไม่ไม่ไม่รู้สึกตัวเสียด้วยซ้ำนะครับว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
ครับ
การเอื้ออาทรของคนในสังคม
อืม
นะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใจคนแล้วกลายเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ผู้อื่น
มีขัดแย้งกันไหมครับอย่างเวลาเสนอความคิดเห็นนะ
บางครั้งก็ถกเถียงกันอย่างรุนแรงก็เคยมี
อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าในท้ายท้ายที่สุดเราก็พยายาม ชี้ให้ชาวบ้านเห็นว่าหลักประชาธิปไตย
อืม
บางเจ้าบางที่ไม่สามารถทำได้นี่ถึงแม้ว่าความต้องการอันดับหนึ่ง ในปีนั้นก็อาจจะต้องยกไปเป็นไล่ความสำคัญเป็นอันดับสามอันดับสี่
ครับ
ตามลำดับ
คือถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเราก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผล
ครับคุยด้วยเหตุผล
อืม
แต่ความสำคัญบางทีก็เขาสำคัญว่านะคือเขาเล็งด่วนอะไรเขาไปก่อน
อืม อ่าฮะเอาทำไมเราถึงให้เขาไปก่อนครับอ่า
ความสะดวกของเขาบางทีเรายังไม่ตึงกันอยู่ว่าต้องลำบากเลยแบบนี้ครับ
อ่าครับ แล้วแบบนี้ดีไหมครับนี้
ดีกับดีทำไมเจ้าบ้านมันแบบเห็นความ
อืม
อ่าให้ความช่วยเหลือกันนะครับ
อ่าอย่างนี้เราถือว่าเป็นประชาธิปไตยไหมครับอย่างนี้
กับกับนั่นประชาธิปไตยเต็มตัวกับแบบนั้น
อ่า ไม่ใช่แค่หมู่สี่เท่านั้น พื้นที่ของการมีส่วนร่วมภาคประชาชนในปากพูนเกิดขึ้นในทุกหมู่บ้านทั้ง สิบสอง หมู่ ลานประชาธิปไตยจึงเกิดขึ้นได้ในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นลานวัด หน้าโรงเรียน หรือลานหน้าบ้าน ส่วนปัญหาความต้องการของชาวบ้าน ก็ไม่ได้จำกัดเพียงแค่การสร้างสาธารณูปโภคเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงไปถึงทุกเรื่อง ทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ทั้งประชาคมสำหรับกลุ่มอาชีพ ประชาคมเรื่องสาธารณสุข การศึกษา และสุขภาวะชุมชน นายกครับแล้วอย่างวงวันนี้มารวมกันเป็นประชาคมหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับวันนี้ทำอะไรกันครับวันนี้
ครับผม วันนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่มาจากการนำเสนอ ปัญหาและความต้องการของของประชาคมนะซึ่งได้ผ่านกระบวนการประชาคมมาแล้วเนี่ย
ครับ
คนหมู่สิบเอ็ดบอกว่าเขามีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตมีปัญหาในเรื่องของ ยุง นะ
อ่า
ซึ่งเป็นปัญหาของโรคไข้เลือดออกนะครับ
ครับ
ในการแก้ปัญหาเรื่องของ ความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาก็มีนวัตกรรม
ครับ
โดยที่ทำผงนัวขึ้นมาใช้แทนผงชูรส
เออ
นะ
ครับ
คิดผงนัวขึ้นมาใช้แทนผงชูรสเพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยนะคนหมู่สิบเอ็ดเนี่ยกินอาหารที่เป็นมัน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นี่ก็เลยบอกว่าหาหาวิธีการอื่นได้ไหมที่ที่มันสามารถใช้แทนผงชูรสได้เนี่ยเขาก็เลยคิดสูตรผงนัวขึ้นมา
อืม
ผงนัว
ทำมันทำจากอะไรครับ
ผงนัวเนี่ยทำจากผักที่บริเวณรั้วบ้านครับ
อ๋อ
เช่นผักขมผักตำลึงเอาข้าวคั่วอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราเราเราทำมาห้าสูตร
ครับ ครับ
นะมีให้เลือก
ผักนี่ก็เป็นผัก
ผักพื้นบ้าน
ผักพื้นบ้านหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่ตามรั้วบ้านนี่นะครับ
ค่ะอยู่ตามรั้วบ้านค่ะ
อ๋อนี่ก็คือว่าทำออกมาแล้วก็ทำออกมานี่ก็เป็นผงนัวแบบนี้แล้วก็ใช้แทนผงชูรสได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเนี่ยผักแต่ละชนิดนะคะเราเอามาเราคือเรา นำมาล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็นำไปตากให้แห้งแล้วก็ไปอบเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็
ครับ อืม
เออมามาปั่นให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็นำส่วนผสมต่างๆมาผสมกัน
อืมแล้วใช้กันเยอะไหมครับในชุมชนนี้
เพราะรุ่นนี้เริ่มใช้กันเยอะค่ะ
ก็มีค่ะ
จะมีวางขายด้วย
อ๋อมีวางขายอยู่ด้วย
ตาม อนามัยค่ะ
ตามอนามัยอะค่ะ
ฝากขาย
ครับครับ ควบคู่ไปกับการทำผงนัวซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเพื่อหาทางรักษาโรคความดันโลหิตสูงชาวบ้านก็ได้ร่วมกันเสนอความคิดให้ผู้สูงอายุภายในชุมชนได้ออกกำลังกายด้วยวิธีการนำภูมิปัญญาดั้งเดิมในการสีข้าวเข้ามาบูรณาการร่วมกัน